สวัสดีเช้าวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ซึ่งวันนี้มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สี่ ลงแข่งขันกันไป หก คู่ โดยเริ่มจากคาซัคสถานแพ้นอร์ทมาซิโดเนียไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเป็นเบลเยียมเอาชนะเวลไปได้ สี่ ประตูต่อสาม โครเอเชียถล่มเอาชนะสาธารณรัฐเช็กไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง และอิตาลีเอาชนะมอลโดวาไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ มาที่คู่ต่อมาครับ ซึ่งเป็นทางเอสโตเนียแพ้นอร์เวย์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นทางหมู่เกาะแฟโรเอาชนะยิบรอลตาร์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันครับ โดยในกลุ่มไอล่าสุด อันดับหนึ่งเป็นทางนอร์เวย์ที่มี สิบสอง คะแนนเต็มจากการชนะสี่นัดรวด ตามมาด้วยอันดับสองอิสราเอลที่มี หก คะแนน อันดับสามอิตาลี สาม คะแนน อันดับสี่เอสโตเนียมี สาม คะแนน และอันดับห้าเป็นทางมอลโดวาที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม J ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางนอร์ทมาซิโดเนียที่มี แปด คะแนน อันดับสองเวลมี เจ็ด คะแนน อันดับสามเบลเยียม สี่ คะแนน อันดับสี่คาซัคสถานมี สาม คะแนน และอันดับห้าเป็นทางลิกเตนสไตน์ที่ยังไม่มีคะแนนครับ และมาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม L ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางสาธารณรัฐเช็กที่มี เก้า คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองโครเอเชียมี หก คะแนน อันดับสามมอนเตเนโกร หก คะแนน อันดับสี่หมู่เกาะแฟโรมี สาม คะแนน และอันดับห้าเป็นทางยิบรอลตาร์ที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติ ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันไป หก คู่ครับ โดยเริ่มจากยูกานดาเสมอกันกับแกมเบียไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ลิกเตนสไตน์แพ้สกอตแลนด์ศูนย์ประตูต่อสี่ โคโซโวเอาชนะโคโมโรสไปได้ สี่ ประตูต่อสอง และมอนเตเนโกรเสมอกันกับอาร์เมเนียไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสอง คู่ต่อมาเป็นโมร็อกโกเอาชนะเบนินไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และอิเควทอเรียลกินีเสมอกันกับแคเมรูนไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตูลงทัวร์นาเมนต์ ซึ่งวันนี้มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ลงแข่งขันกันไป สอง คู่ โดยคู่แรกเป็นซาอุดีอาระเบียแพ้การยิงจุดโทษมาลีไป ห้า ประตูต่อหก หลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติที่ สอง ประตูต่อสอง และผลอีกคู่เป็นทางปานามาแพ้ฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยในกลุ่ม A อันดับหนึ่งเป็นทางฝรั่งเศสที่มี เจ็ด คะแนน อันดับสองมาลีมี สี่ คะแนน อันดับสามซาอุดีอาระเบีย สี่ คะแนน และอันดับสี่ปานามาที่มี สาม คะแนนครับ และเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้กันบ้างครับ โดยเราจะเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพรอบคัดเลือก ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองลงแข่งขันกันครบทั้ง สิบสอง คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นทางติมอร์เลสเตจะพบกับมาลดีฟ คู่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจะเป็นศรีลังกาจะพบกับไต้หวัน คู่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นพม่าจะพบกับปากีสถาน และคู่เวลา สิบแปดนาฬิกาจะเป็นทางฟิลิปปินส์จะพบกับทาจิกิสถาน มาที่คู่ต่อมาครับ โดยเวลา สิบเก้านาฬิกาจะเป็นฮ่องกงจะพบกับอินเดีย และลาวจะพบกับเนปาล คู่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีจะเป็นบรูไนพบกับภูฏาน และคู่เวลา ยี่สิบนาฬิกาจะเป็นมาเลเซียจะเปิดบ้านพบเวียดนาม มาที่คู่ต่อมาครับ ซึ่งจะเป็นบังคลาเทศจะพบกับสิงคโปร์ คู่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจะเป็นเติร์กเมนิสถานจะพบกับทีมชาติไทย ส่วนคู่เวลาเที่ยงคืน สิบห้านาทีจะเป็นอัฟกานิสถานจะพบกับซีเรีย และคู่เวลาเที่ยงคืน สามสิบนาทีจะเป็นเยเมนจะพบกับเลบานอนครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมนัดที่สี่ลงแข่งขันกันทั้งหมด หก คู่ และจะลงเล่นพร้อมกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที โดยเริ่มจากเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านพบกับมอลตา คู่ต่อมาเป็นทางซานมาริโนจะพบกับออสเตรีย เซอร์เบียพบอันดอรา และฟินแลนด์จะพบกับโปแลนด์ครับ คู่ต่อมาจะเป็นโรมาเนียจะพบกับไซปรัส และคู่สุดท้ายจะเป็นลัตเวียจะพบกับแอลเบเนียครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สิบ ลงแข่งขันกันครบทั้ง เก้า คู่ โดยเริ่มจากคู่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีจะเป็นทางญี่ปุ่น จะเปิดบ้านพบอินโดนีเซีย คู่เวลา สิบแปดนาฬิกาจะเป็นเกาหลีใต้จะพบกับคูเวต และทีมชาติจีน จะพบกับบาเรน และคู่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจะเป็นอุซเบกิสถานจะเปิดบ้านพบกับกาตาร์ คู่ต่อมาจะเป็นคีร์กิสถานจะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คู่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นอิหร่าน จะพบกับเกาหลีเหนือ และคู่เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีจะเป็นซาอุดีอาระเบียพบกับออสเตรเลีย จอร์แดนพบกับอิรัก และปาเลสไตน์จะพบกับทางโอมานครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ